มีเพลงอะไรอีกวะ ที่ให้พี่เขาดูอะ เพลงอะไรให้หนูเต้นได้ ไอเนี่ยดื้อดื้อดื้อที่มันอย่างเงี้ยหมุนเสื้อคืออะไร เซ็กซี่น่ารักจนมาครับแอลเซ็กซี่น่ารักจนมาครับแอลก็ต้องเพลงเมื่อกี้อะดิ อืมได้แค่เพลงเดียวอะ ได้แค่เพลงเดียวจริงๆว้ายเขิน มามามาเขาส่งมาเท่าไหร่อะเธอเมื่อกี้ครบแล้วเหรอ พี่ส่งมาให้หนูเท่าไหร่ครบยัง ครบหรือยัง เมื่อกี้เท่าไหร่ โอ้ยหนูเต้นได้บอกว่าวะเต้นจริงหนูไม่เคยเต้นจริงจังเลยนะหนูเต้นเล่นๆตลอด นี่คือครั้งแรกในชีวิตนะจ๊ะถ้าฉันเราต้องเต้นจริงจัง เท่าไหร่อะขอดูยอดดิ288มา เอาไป ไปออกไปสักหนึ่ง เดี๋ยวกางเกงจะหลุดตูดไหมวะ มาเริ่ม พี่สวัสดีค่ะ ขอขึ้นอีกนิดนึงรูป หน้าตาไม่เคยทำใช่ ขอหนีไปกินนิดนึง มันไหนนี่ไป ไม่มีด้วย เธอเต้นตรงนี้ไม่เป็นอะ ที่ของจะฉัน สาว อ๋อ มันคือเต้นหรือเปล่าวะ คือการเต้นป้าหนูไม่รู้เลย ว่าคือการเต้นหรือเปล่า เอ้ยเขาไม่ได้หนูทำแบบจริงจังไม่ได้ เขิน แต่เขาส่งมาแล้วไง นัดไปแดอะไรนะ <laughs> มันดุกดิกดุกดิกใช่ปะ เดี๋ยวรอก่อนนะรอท่อนให้มันมาก่อนเดี๋ยวเต้นไม่เป็น สวัสดีค่ะ มาเก็บสิ ของเยอะมากรื้อไว้หมดเลยเสื้อผ้าตัวเนี้ยรื้อไว้ยังใส่ยังไม่ได้ใส่หลักเลย คิดที่ไม่ได้เลยไม่ได้เลยอะ คิดที่ไม่ได้เลย มั่วหนูอะจำไม่ได้ด้วยจำได้แค่นั้นแหละคิดดีไม่ได้อะไร อย่าง ไม่ได้เลยอะ คิดดีไม่ได้เลยไม่ได้เลย ไปแล้วจบ <laughs> พอยัง เต้นไม่เป็นหรอกมันไม่ใช่เพลงที่หนูเต้นอยู่ ไม่เคยจะเป็น